รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
เมื่อเร็วๆนี้นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกดีเด่นประจำปี 2566 รวม 40 รางวัลใน 7 สาขาประกอบด้วย รางวัลผู้ประกอบธุรกิจส่งออกยอดเยี่ยม รางวัลแบรนด์ไทยยอดเยี่ยม รางวัลธุรกิจ BCG ส่งออกยอดเยี่ยม รางวัลออกแบบยอดเยี่ยม รางวัลธุรกิจบริการยอดเยี่ยม รางวัลสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยม และรางวัลสินค้าฮาลาลยอดเยี่ยม โดยประกาศความพร้อมนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ดันธุรกิจไทยเติบโตเร่งเสริมแกร่งด้วยซอฟต์พาวเวอร์
ผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกถือเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนการเติบโตเศรษฐกิจของประเทศไทยให้สามารถแข่งขันได้ภายใต้บริบทโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างตลอดเวลา รัฐบาลใช้คำว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ สร้างการเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มและเพิ่ม productivity โดยใช้นวัตกรรม
ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ดันภาคส่งออกไทยก้าวสู่ทศวรรษใหม่ปีที่ 31 เติบโตด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ผลักดันผู้ประกอบการธุรกิจส่งออกพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงปรับตัวพัฒนาสินค้าและบริการให้สอดคล้องกับความต้องการของโลกเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา บริษัทแพลทินัมฟรุตจำกัด หนึ่งในผู้นำด้านการส่งออกผลไม้สดเกรดพรีเมียมชั้นนำของไทย จัดพิธีเปิดอาคารสำนักงานใหญ่ มีนายชัยยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน พร้อมผลักดันนโยบายส่งเสริมภาคการเกษตร ภายใต้หลักตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ จะช่วยพัฒนาทั้งภาคผู้ส่งออกและเกษตรกรชาวไทย ให้เกิดการเติบโตที่ยั่งยืนควบคู่กัน ซึ่งแพลทินัมฟรุตจำกัด ส่งออกผลไม้สดระดับ top five ของประเทศไทย จะช่วยเสริมธุรกิจสร้างความเชื่อมั่นในตลาดโลกให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
กระบวนการที่กระทรวงเกษตรได้ เข้ามารับผิดชอบในการที่จะส่งเสริม ตั้ง กระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยก็เพื่อที่จะให้สอดรับกับนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะช่องทางในการจำหน่ายสินค้านั้นเนี่ยเราต้องใช้กลไกของภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับสามารถที่จะผลักดันให้สินค้าทางด้านการเกษตรเนี่ยไปสู่ ผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศนั้นเป็นเป้าหมายสำคัญอยู่แล้ว
บริษัทบัวขาวแกลเลอรี่จำกัด จัดงาน Grand Opening เปิดตัวสินค้าใหม่ บัวขาว Number One Series เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักกีฬา โดยมีบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยขวัญใจคนทั่วโลกมาร่วมงาน ซึ่งบัวขาวแกลเลอรี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ด้านมวยไทย อาทิ เสื้อผ้ากีฬาและอุปกรณ์กีฬาต่างๆ โดยสินค้ารุ่นบัวขาว Number One Series จะประกอบด้วยกางเกงมวยไทย เสื้อแขนกุด เสื้อกล้าม ที่เป็นสินค้าซีรีส์แรก เตรียมจัดจำหน่ายเร็วๆนี้
เป็นแบรนด์เป็นเกี่ยวกับบัญชาเมฆหรือตัวบัวขาวเองครับก็เป็นแบรนด์กีฬานะครับเพราะเราเป็นแบรนด์เหมือนกับเวลาเราขึ้นเวทีนะครับก็เป็นแบรนด์ของบัญชาเมฆทุกคนก็เวลา เดินทางแล้วก็มีแฟนคลับนะครับที่อยากจะได้นะครับสินค้าของแบรนด์บัญชาเมฆก็เลยมีแบรนด์นะครับทำแบรนด์เกิดขึ้นในวันนี้ครับผมคอลเลคชันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเสื้อผ้าอุปกรณ์นะครับเสื้อผ้าแบรนด์เสื้อผ้ากางเกงมวยนะครับก็เป็นแบรนด์ของบัญชาเมฆแล้วก็เป็นเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นสินค้าที่แบบ ออกหลากหลายนะครับคอลเลคชันให้ ได้ขยายต่อไปครับ